จิตวิทยาสายดาร์ก เมื่อคำพูดของคุณสามารถควบคุมจิตใจคนได้ ในโลกเรามีลัทธิที่ขายของไม่น่าเชื่อถือได้ในราคาแพงลิ่ว แถมยังทำให้สาวกยอมทุ่มบริจาคทรัพย์สินจนหมดตัว หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณได้รู้จักเทคนิคทางจิตวิทยาที่ช่วยให้คุณใช้คำพูดควบคุมจิตใจคน ทำให้พวกเขาคล้อยตาม และทำอย่างที่คุณต้องการโดยไม่รู้ตัว คุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับวิธีลวงให้คนอื่นยินดีรับฟังคุณทุกอย่าง คุณจะได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดในการล้างสมอง และคุณจะได้เรียนรู้กฎของเมราเบียน ซึ่งเป็นกฎที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจ ผู้เขียนบอกว่า แค่คุณจำกฎนี้ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการซื้อหนังสือเล่มนี้แล้ว เขายังบอกอีกว่า กฎนี้เป็นความรู้ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตอีกด้วย สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า จิตวิทยาสายดาร์ก เขียนโดยดอกเตอร์ฮิโร่ เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้านการล้างสมอง ช่องของเขามีชื่อว่าห้องทดลองของดอกเตอร์ฮิโร่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพูด เผยความจริงเอาไว้ว่า คู่มือการพูดไม่ได้ช่วยให้คนเราพูดเก่งขึ้น เพราะการสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่าภาษา คนที่พูดเก่ง จึงไม่ใช่คนที่ใช้คำพูดได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ แต่คนที่พูดเก่งคือ คนที่พูดแล้ว สื่อถึงใจอีกฝ่ายและทำให้อีกฝ่ายประทับใจได้ ดังนั้น หนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับวิธีพูดเป็นหลัก แต่จะมุ่งเน้นไปที่วิธีจัดการความประทับใจแทน ถ้าคุณรู้เคล็ดลับในการจัดการความประทับใจแล้ว คุณจะสามารถทำให้คนอื่นคิดว่า คุณมีทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมได้ถึงแม้คุณจะพูดไม่เก่งก็ตาม การทำให้คู่สนทนาคิดว่า ตัวเรามีทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ก็เหมือนกับการล้างสมองและการสะกดจิต ล้างสมองให้เชื่อว่า การกินอาหารเสริมที่ไม่มีประโยชน์นั้นสามารถให้ผลดีได้ สะกดจิตให้เชื่อว่า กินวาซาบิเผ็ดๆแล้วรู้สึกหวานเหมือนกินวิปครีมได้ การล้างสมองและการสะกดจิต ต่างก็เป็นปรากฏการณ์ที่อาศัยศาสตร์ทางด้านจิตวิทยา หนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยแบบหมดเปลือก เกี่ยวกับทักษะอันน่ากังขาอย่างการล้างสมองและการสะกดจิต ที่คุณสามารถนำไปลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ได้อย่างดีเยี่ยม คุณจะตระหนักได้ว่าบนโลกนี้มีเทคนิคในการจัดการความประทับใจแฝงอยู่ทุกที่ ซึ่งถ้าคุณรู้กลไกของมัน คุณก็จะสามารถปกป้องตัวเองได้ จงใช้ทักษะเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานและชีวิตส่วนตัว รวมทั้งใช้ป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเทคนิคเหล่านี้ด้วย ไม่ว่าใครก็สามารถชักจูงคนอื่นได้ คุณเองก็สามารถใช้คำพูดในการล้างสมองคนอื่นได้ คนส่วนใหญ่อาจคิดว่าการล้างสมองเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ทว่าการล้างสมองนั้นมันมีหลายระดับ และระดับที่ผู้เขียนอยากถ่ายทอดให้กับทุกคนคือ การชักจูงอย่างเรียบง่ายแต่ทว่าทรงพลัง นิยามของการล้างสมองในหนังสือเล่มนี้คือ การชักจูงอีกฝ่ายให้เป็นไปในทางที่เราต้องการ ย้ำอีกครั้งครับทุกคน นิยามของการล้างสมองในหนังสือเล่มนี้คือ การชักจูงอีกฝ่ายให้เป็นไปในทางที่เราต้องการ การพูดเก่งในที่นี้ หมายถึงการพูดที่สามารถชักจูงคนอื่นได้ วิธีของคนพูดเก่งคือวิธีพูดที่มีพลังในการล้างสมองนั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในการล้างสมองคือการสร้างภาพลักษณ์ มันคือเทคนิคในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่าย เราจะนำเทคนิคการพูด แววตาและรูปลักษณ์ภายนอก มาใช้ในการสร้างภาพลักษณ์ของเรา ถึงแม้จะพูดเรื่องเดียวกัน แต่ความประทับใจของผู้ฟังจะแตกต่างกันมาก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของผู้พูด ประเด็นที่สำคัญที่สุดในการล้างสมองคือ การสร้างภาพลักษณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายคิดว่า ควรรับฟังคำพูดของเรา หรืออยากฟังสิ่งที่เราพูดจัง หากเราพยายามพูดนำเสนอด้านดีของตัวเอง อาจทำให้อีกฝ่ายมองว่า เราพูดเอาดีเข้าตัวและไม่อยากรับฟังเรา แต่ถ้าสร้างภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจ ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก ปรับเปลี่ยนท่าทางและวิธีพูด มันจะทำให้อีกฝ่ายยอมรับสิ่งที่เราพูดได้ง่ายขึ้น วิธีการคือ แสดงให้คนอื่นรู้ภายในสองนาทีว่าเราคือของจริง คุณเคยได้ยินปรากฏการณ์เสื้อกลาวหรือเปล่า มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า เมื่อคนทั่วไปต้องการจะแสดงเป็นหมอ ถ้าใส่เสื้อกลาวก็จะมีบุคลิกเหมือนหมอมากกว่าใส่เสื้อผ้าทั่วไป เมื่อรูปลักษณ์ภายนอกของเราเปลี่ยนไป มันจะทำให้ความประทับใจที่คนรอบข้างมีต่อเราเปลี่ยนไป แม้แต่ความรู้สึกของเราที่มีต่อตัวเองก็จะเปลี่ยนไปด้วย การจะหลอกศัตรูได้ ต้องหลอกพวกเดียวกันเองให้ได้ก่อน การจะหลอกพวกเดียวกันเองให้ได้ ก็ต้องหลอกตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขายตรง ก็ต้องใช้ของแบรนด์เนมที่ลูกค้าสังเกตเห็นได้ง่าย ถ้าจะเป็นเจ้าลัทธิ ก็ต้องแต่งตัวให้น่าเลื่อมใส และถ้าจะเป็นหมอดูก็ต้องแต่งตัวให้ดูลึกลับ แม้จะเป็นเทคนิคพื้นๆ แต่มันช่วยให้คนอื่นรับรู้ภาพลักษณ์ของเราตรงกันได้ ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นด้วยการทุ่มสุดตัวกับการสร้างภาพลักษณ์ เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเรานี่แหละคือของจริง การจะพูดเก่งไม่เก่งนั้นตัดสินกันตอนก่อนพูด เพราะข้อมูลจากคำพูดส่งผลต่อความประทับใจแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากการได้ยินส่งผลต่อความประทับใจ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และข้อมูลจากการมองเห็นส่งผลต่อความประทับใจถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการจะพูดเก่งได้ สิ่งสำคัญคือการสร้างความประทับใจด้วยภาพลักษณ์ก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คนเรามักให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเสมอ ถึงจะหน้าตาไม่ดี แต่ก็ต้องทำตัวให้ดูดีเข้าไว้ หนุ่มหล่อสาวสวยและคนขี้เหร่ในที่นี้ ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของบุคลิกโดยรวมด้วย ถ้าใช้ความพยายาม ไม่ว่าใครก็ดูหล่อหรือสวยได้ สำหรับคนที่ไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเอง ผู้เขียนแนะนำให้เริ่มจากการเลิกเชิม แม้คุณจะไม่สามารถกลายเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยในสายตาคนทั่วไปได้ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายและพยายามว่าจะเป็นคนสวยหล่อที่สุดในชีวิตของตัวเอง คุณจะมีบุคลิกที่ดูดีได้อย่างแน่นอน หากคุณอยากปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอกของคุณ คุณควรเลือกขนาดและจับคู่เสื้อผ้า รองเท้า และกระเป๋าให้เหมาะสม คุณควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทุกวัน ควรตัดผมที่ร้านเสริมสวยที่พิถีพิถันอย่างน้อยเดือนละครั้ง และออกกำลังกายบ่อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีและรูปร่างที่งดงาม คนที่กังวลว่าอยากพูดเก่งขึ้น ส่วนใหญ่มักใส่ใจกับข้อมูลจากคำพูด ที่ส่งต่อความประทับใจแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมัวแต่สนใจสิ่งที่ส่งผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่มีทางที่จะพูดเก่งขึ้น การจะพูดเก่งได้ สิ่งสำคัญคือการสร้างความประทับใจด้วยข้อมูลการมองเห็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และข้อมูลการได้ยิน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันคือกฎของเมราเบียน หรือเรียกอีกอย่างว่ากฎเจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า กฎนี้มีประเด็นสำคัญ สาม ข้อดังนี้คือ ข้อมูลจากคำพูดส่งผลต่อความประทับใจแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงแทบไม่มีความสำคัญเลย ข้อมูลจากการได้ยินมักถูกมองข้าม แต่ส่งผลต่อความประทับใจถึง สามสิบแแปดเปอร์เซ็นต์ จึงมีความสำคัญในระดับปานกลาง ข้อมูลจากการมองเห็นส่งผลต่อความประทับใจถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนเกินครึ่งจึงมีความสำคัญมาก ผู้เขียนบอกว่าการเปลี่ยนเนื้อหาที่พูดไม่ช่วยให้พูดเก่งขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณพูดเก่งขึ้นคือ การสร้างความประทับใจด้วยการมองเห็นและข้อมูลจากการได้ยิน เคล็ดลับที่ดีที่สุดในการเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นคือ การประจบทุกคนที่ได้เจอ การเลือกหัวข้อสนทนาที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง จะทำให้คุณกลายเป็นคนคุยเก่ง มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวต่อสิ่งที่ดีกับตัวเอง การใช้ความภาคภูมิใจในตัวเองเป็นเหยื่อล่อ จะทำให้คนเราถูกชักจูงได้ง่ายจนน่าตกใจ สมัยที่ผู้เขียนทำธุรกิจขายตรง มีคนที่เขานับถือสอนว่า จงประจบทุกคนบนโลก และไม่ต้องกังวลว่าจะโดนเกลียด เพราะคนที่ประจบแล้วโดนเกลียดนั้นเป็นคนที่ประจบไม่เป็น คนที่ประจบไม่เป็น คือคนที่เลือกประจบ ส่วนคนที่ประจบเป็นเขาจะประจบทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน การประจบทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มันจะทำให้คุณกลายเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนได้ ข้อดีของการประจบคือ มันจะทำให้คุณชื่นชมคนอื่นอย่างต่อเนื่อง การที่ต้องชื่นชมคนอื่นอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้คุณสนใจมองหาข้อดีของคนอื่นโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณมองหา คุณก็จะมองเห็นข้อดีของคนอื่นจริงๆ เมื่อคุณมองเห็นข้อดีของคนอื่นจริงๆ คุณก็จะสามารถชมพวกเขาจากใจจริงได้ เคล็ดลับวิธีสื่อสารที่จะช่วยให้ควบคุมจิตใจคนได้ตามต้องการ มันคือการใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย ตัวอย่างเช่น การพูดว่าพูดง่ายๆก็คือ มันจะทำให้อีกฝ่ายเหมือนโดนสะกดจิต พอเราบอกว่าพูดง่ายๆก็คือ มันจะทำให้อีกฝ่ายคิด คิดว่าเรื่องที่เราพูดเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายจริงๆโดยไม่รู้ตัว คนเราถูกสะกดจิตได้ง่ายกว่าที่คิด ถ้าเราอยากทำให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายเข้าใจแล้วจริงๆ เราก็แค่ถามไปอีกว่า พอจะเข้าใจไหม ถ้าลองสังเกตดีๆ คุณจะรู้ว่าคนส่วนใหญ่ เวลาถูกถามว่าพอจะเข้าใจไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะตอบว่าพอจะเข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจก็ตาม เพราะคนเราไม่อยากถูกมองว่าโง่ การจำคำพูดที่ว่าพอจะเข้าใจไหมแค่คำพูดเดียว จึงสามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่เสริมคำพูดเข้าไปนิดเดียว มันก็ทำให้คนพูดกลายเป็นคนที่พูดเข้าใจง่ายขึ้นได้แล้ว ไม่ว่าใคร ก็สามารถใช้คำพูดนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ ในการชักจูงจิตใจคน เราจะชักจูงอีกฝ่ายให้เป็นไปในทางที่เราต้องการได้ ด้วยการหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกต่อต้านในใจ โดยพื้นฐานแล้ว คนเรามีความคิดเป็นของตัวเอง ถ้าเจอคำพูดที่บอกให้เปลี่ยนตัวเองก็จะต่อต้านในใจและปิดใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีพูดเพียงเล็กน้อย ก็จะรอดพ้นจากการต่อต้านและการปิดใจของอีกฝ่ายได้ วิธีพูดที่ว่าคือ การพูดแบบกว้างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินชี้ชัด แต่ต้องระวังให้ดี อย่าทำในทางตรงกันข้าม หลายคนพอตั้งใจจะเกลี้ยกล่อมและชักจูงให้อีกฝ่ายคล้อยตาม แต่กลับเผลอใช้คำพูดที่เด็ดขาดออกไป มันจึงทำให้อีกฝ่ายอยากต่อต้าน ตัวอย่างเช่น เธอต้องลาออกจากบริษัทนี้ได้แล้ว แม้คนฟังจะบ่นเป็นประจำว่าอยากลาออก แต่เมื่อเจอคำพูดเด็ดขาดแบบนี้ จิตใจก็จะต่อต้านและจะโน้มเอียงไปในทางที่ไม่ลาออกดีกว่า ในทางกลับกัน ถ้าพูดว่า ถ้าเธอลาออกจากบริษัทนี้อาจจะดีกว่านะ มันจะทำให้คนฟังคิดว่า อืม คงจะเป็นอย่างนั้นมั้ง ถ้ายังทำงานอยู่ต่อไปคงแย่แน่ ลาออกดีกว่า วิธีพูดที่หลีกเลี่ยงการตัดสินชี้ชัด จะทำให้เราสามารถข้ามผ่านกำแพงป้องกันจิตใจของอีกฝ่ายได้ เราจึงสามารถชักจูงอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสนทนาคือการฟัง ทักษะการฟังที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนคุยเก่งได้คือ การฟังโดยคิดว่ากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก มันเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณเอง เวลาฟังคนอื่นพูด สิ่งที่คุณทำได้เพียงสิ่งเดียวคือตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ การเลือกฟังอีกฝ่าย คือตัวเลือกที่สำคัญที่สุด มันเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายและให้เกียรติเราด้วย เพราะความสนุกของการสนทนามันขึ้นอยู่กับผู้ฟัง หากผู้ฟังมีความรู้สึกร่วม ผู้พูดก็จะพูดได้อย่างสบายใจ ทำให้พูดได้ดีตามไปด้วย สิ่งสำคัญคือการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยการเงยหน้า สบตา และพยักหน้าในจังหวะที่เหมาะสม เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณพูดเก่งระดับสุดยอดคือภาษากาย ภาษากายสามารถสื่อสารได้ดีกว่าคำพูด ท่าทางที่ถูกต้อง คือกุญแจในการพัฒนาการพูด การพูดด้วยท่าทางที่ถูกต้อง จะช่วยให้เรามีพลังในการพูดมากขึ้น การนั่งกางขาเล็กน้อย และวางฝ่าเท้าให้แนบสนิทกับพื้น จะทำให้คุณนั่งได้อย่างมั่นคง และพูดคุยเสียงดังฟังชัดได้ง่ายขึ้น การเลียนแบบท่าทางของอีกฝ่าย จะทำให้เกิดปรากฏการณ์กระจกเงา ถ้าเขานั่งกางขา ให้เรานั่งกางขา ถ้าเขานั่งไขว่ห้าง ก็ให้เรานั่งไขว่ห้าง มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า เมื่อเลียนแบบท่าทาง หรือเลียนแบบบุคลิกของใครสักคน คนคนนั้นจะรู้สึกชื่นชอบในตัวเราได้ง่ายขึ้น ข้อควรระวังคือ หากเลียนแบบอีกฝ่ายมากเกินไป จะส่งผลตรงข้ามได้ แต่ถ้าเลียนแบบเฉพาะท่าทางของขา มันจะทำให้ไม่รู้สึกแปลกอะไร คุณจึงสามารถทำตามได้อย่างเป็นธรรมชาติ ว่าโดยปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ใช้ประโยชน์ได้จริง ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่หนึ่ง Passing เทคนิคที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกดี มันคือเทคนิคการเพิ่มความสนิทสนม การปรับท่วงทำนองการพูดให้เข้ากับคู่สนทนา พูดง่ายๆก็คือ การปรับความเร็ว จังหวะ น้ำเสียง และความดังของเสียงให้เข้ากับคู่สนทนานั่นเอง การทำแบบนี้จะทำให้รู้สึกได้ว่าคุยกันง่ายขึ้น การปรับเปลี่ยนท่วงทำนองการพูดเล็กน้อย ตามวิธีพูดของอีกฝ่าย ค่อยๆปรับจังหวะการพูดและเสียงพูด โดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว จะทำให้สามารถควบคุมจังหวะการพูดของอีกฝ่ายได้ ทำให้คุยง่ายและสนุกมากขึ้น การทำแบบนี้จะทำให้คู่สนทนามีเวลาคิดและไตร่ตรองน้อยลง ทำให้พวกเขาคล้อยตามและตอบตกลงได้ง่ายขึ้น ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สอง Anchoring เทคนิคที่ใช้ในงานขายจริง มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า ตัวเลขหรือเงื่อนไขที่บอกไว้ตอนแรก มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในภายหลัง ตัวอย่างเช่น มีสินค้าชิ้นหนึ่งติดราคาไว้ หนึ่งหมื่น ในตอนแรก คุณรู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาถูกแล้ว แต่พอคนขายบอกว่า สินค้าชิ้นนี้ลดราคาจากปกติ สามหมื่น เหลือเพียง หนึ่งหมื่น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ราคาถูกลงกว่าราคาที่บอกในตอนแรก แม้มันจะราคา หนึ่งหมื่น เท่ากันก็ตาม นี่แหละ คือเทคนิคการบอกราคาสินค้าให้สูงกว่าราคาจริง แล้วลดราคาลงมาเยอะๆ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าราคาถูกลงจริงๆ การทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องจึงห้ามทำเด็ดขาด ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สาม ดีเดโร เทคนิคที่ทำให้อยากได้ของครบชุด มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า การซื้อของอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่สามารถทำให้อยากซื้อของอย่างอื่นเพิ่มเพื่อให้เข้าชุดกันด้วย ในกรณีที่อยากขายสินค้าราคาแพงแบบเป็นชุด ให้เริ่มจากการขายชิ้นที่ราคาถูกที่สุดก่อน เมื่อซื้อชิ้นที่ถูกที่สุดไปแล้ว ก็อยากได้ให้ครบชุด คนที่มีประสบการณ์บอกว่า เมื่อซื้อผ้าพันคอหรือพวงกุญแจ ที่เป็นสินค้าราคาต่ำที่สุดในร้านแบรนด์หรูไปแล้ว หลายเดือนหลังจากนั้น จะซื้อกระเป๋าและเสื้อโค้ทราคาแพงตามด้วย มันคือการตกหลุมพรางปรากฏการณ์ดีเดโรนั่นเอง ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สี่ ความขาดแคลน เทคนิคที่ช่วยลดการยั้งคิด มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ว่า ยิ่งเป็นของที่หายากก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีคุณค่าสูง สิ่งที่ทำให้มันทรงพลังอย่างมากคือ การสร้างแรงกดดันว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้อาจจะหาไม่ได้อีกแล้ว เทคนิคการขายแบบนี้ใช้กันมานานแล้ว แต่ประสิทธิภาพของมันไม่ได้ด้อยลงเลย แค่ประโยคสั้นๆ ก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าได้แล้ว ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ห้า Reframing เทคนิคที่ใช้ในการควบคุมความรู้สึกคน แค่เปลี่ยนวิธีพูดเล็กน้อย โดยไม่โกหกก็ให้ความรู้สึกต่างกันราวฟ้ากับเหว คุณคิดอย่างไรกับสองประโยคนี้ เหลือน้ำแค่ครึ่งแก้ว กับเหลือน้ำตั้งครึ่งแก้ว คำพูดที่มีความหมายเดียวกันแต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน พลังในการชักจูงคนจะเพิ่มสูงขึ้นแค่เปลี่ยนวิธีพูด แค่เปลี่ยนวิธีพูด ก็ทำให้คุณค่าของน้ำที่รู้สึกได้ต่างกันอย่างลิบลับ ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้คนตรงหน้ามองเรื่องบางเรื่องจากมุมมองไหน มันก็อยู่ที่วิธีการพูดของคุณ เหตุผลที่ผู้เขียนเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมามีสองข้อคือ เขาไม่สามารถอธิบายโน้ตฮาวในการล้างสมองผ่านคลิป YouTube ได้หมด และในโลกนี้ยังไม่มีหนังสือแนะนำโน้ตฮาวในการล้างสมองที่เข้าใจง่าย เพราะส่วนมากจะเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาละเอียดและเข้าใจยาก เขาจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะการสื่อสารได้ คุณจะคุยเก่งขึ้น เป็นพนักงานขายที่เก่งขึ้น มีผู้คนชื่นชอบมากขึ้น และมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัว เมื่อคุณรู้โน้ตฮาวในการล้างสมองแล้ว คุณจะไม่ถูกหลอกได้ง่ายๆด้วย เมื่อโซเชียลมีเดียแพร่หลายมากขึ้นจนเข้าสู่ยุคสังคมข้อมูลข่าวสาร การคุกคามโดยใช้เทคนิคทางจิตวิทยาในทางที่ผิดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การรู้เท่าทันแผนการของอีกฝ่าย จึงมีประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะปกป้องตัวเองและปกป้องคนสำคัญของคุณ ผู้เขียนจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นแม้เล็กน้อยก็ยังดี ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ จิตวิทยาสายดาร์ก หนังสือดีที่ควรมีไว้บนชั้นหนังสือของคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ